สวัสดีครับเพื่อนๆครับเจอกับผมเช่นเคยกับผม thongchai trader นะครับวันนี้ผมจะได้มานำเสนอเกี่ยวกับการเทรด เหรียญดิจิตอลต่างๆนะครับของเว็บไซต์ bitkub นะครับหรือว่าบริษัท bitkub นั่นเองนะครับ ว่ามีวิธีการเข้าทำออเดอร์ยังไงนะครับแล้วก็ทิศทางราคาของแต่ละเหรียญเป็นไปในทิศทางไหนนะครับวิธีการเข้าออเดอร์ในรูปแบบไหนนะครับที่จะทำให้เรา ได้กำไรนะครับคือขาดทุนน้อยที่สุดนะครับผมมีการวิเคราะห์ยังไงนะครับเดี๋ยวลองลองวิเคราะห์ไปทีละเหรียญเลยก็แล้วกันนะครับผมผมจะเน้นเฉพาะเหรียญที่นะครับเด่นๆนะครับผมเด่นๆที่ผมได้ทำคอมเมนต์ไว้นะครับผมคอมเมนต์เป็นรูปศร ชื่นชอบไว้นะครับก็คือเป็น สถานะเป็นสีเหลืองรูปดาวนะครับผมเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของเหรียญบิต คอยกันนะครับวันนี้นะครับลักษณะของเหรียญบิตคอยนะครับ ภาพรวมใหญ่ก็ยังถือว่าเป็น uptrend นะครับ uptrend อยู่นะครับก็คือเป็นเทรนขาขึ้นนะครับมีโอกาสที่จะดีดตัวขึ้นไปต่อนะครับเพื่อนๆสามารถเข้าทำกำไรได้เลยนะครับในส่วนนี้นะในส่วนภาพรวมของเหรียญบิตคอยนะครับณปัจจุบันจะอยู่ที่ สองหนึ่งหกนะครับสองหนึ่งหกสามห้าเก้าเก้านะครับสองล้านกว่านะครับ ก็คือมีโอกาสที่จะ uptrend ขึ้นไปนะครับผม ผมวิเคราะห์ได้ว่าอาจจะไปชน แนวต้านเก่านะครับบริเวณนี้ก็เป็นได้นะครับอาจจะดีขึ้นไปต่อนะครับผม หรือถ้าย่อย่อลงมาอย่าง target ประมาณนี้นะครับ target นี้นะครับเพื่อนๆสามารถเข้าทำกำไรแบบตั้งแบบ stop limit order ได้เลยนะครับผมสำหรับในส่วนของเหรียญ Bitcoin นะครับเหรียญที่สองเหรียญถัดมานะครับก็คือในส่วนของเหรียญ Ethereum นะครับเหรียญ Ethereum ภาพรวมใหญ่ก็เป็นลักษณะของ uptrend นะครับที่ time frame สิบห้านาทีนะครับก็ลักษณะเป็น uptrend นะครับก็คือลักษณะก็ยังเป็นเทรนขาขึ้นนะครับ เป็นส่วนใหญ่นะครับแล้วก็มีแนวโน้มที่จะกลับตัวลงมานะครับอาจจะกลับตัวลงมาอย่าง target บริเวณนี้ก็เป็นได้นะครับที่ time frame สิบ ห้านาทีนะครับอาจจะแตะ ลงมาที่ยัง target บริเวณนี้ก็เป็นไปได้นะครับในส่วนของเหรียญ Ethereum นะครับเนื่องจากว่าลักษณะทั่วไปนะครับ เมื่อเหรียญ Ethereum นะครับมีแรงซื้อนะครับมีแรงซื้อเข้าไปถึงณจุดจุดหนึ่งนะครับ ที่ time frame สิบห้านาทีนะครับแล้วก็ณปัจจุบันนะครับ มีแรงขายเข้ามานะครับมีแรงขายผลักดันราคาซื้อลงมานะครับมีโอกาสที่จะกลับตัวลงมาอยู่นะครับในส่วนของเหรียญ Ethereum แต่ว่าภาพรวมใหญ่นะครับก็ถือว่าเป็นเทรนขาขึ้นนะครับในส่วนของเหรียญ Ethereum นะครับเพื่อนๆสามารถวิเคราะห์แล้วก็หาจุดเข้าทำกำไรได้เลยนะครับในส่วนของเหรียญ Ethereum นะครับเหรียญถัดมานะครับก็คือเหรียญในส่วนของเหรียญ Bitkub Coin นะครับเดี๋ยวเราลองมาดูในส่วนของภาพรวมใหญ่ของเหรียญ Bitkub Coin นะครับเป็นลักษณะไหนนะครับที่ time frame สิบห้านาทีนะครับในส่วนของเหรียญ Bitkub Coin ณปัจจุบันนะครับก็ลักษณะ ภาพรวมของเทรนใหญ่ก็ยังอยู่ในกรอบ sideway นะครับหลังจากที่ breakout ขึ้นไปนะครับถึงจุดสูงสุดนะครับเกิดกรอบ sideway นะครับ ก็คือกรอบพักราคานะครับ ก็คือลักษณะของเหรียญ Bitkub Coin ณปัจจุบันก็คือยังไม่ ขึ้นไม่ลงนะครับ ก็อยู่ในลักษณะของราคาคงที่นะครับ ราคาคงตัวอยู่นะครับผมในส่วนของเหรียญ Bitkub Coin นะครับ เดี๋ยวเราลองมาดูในส่วนของเหรียญ เอ็กซ์ อาร์ พี นะครับ ในส่วนของเหรียญ เอ็กซ์ อาร์ พี นะครับเมื่อเราดูที่ time frame สิบห้า นาทีนะครับ ภาพรวมใหญ่ของเหรียญ เอ็กซ์ อาร์ พี นะครับ ก็ลักษณะก็ยังเป็นเทรนขาขึ้นอยู่นะครับ ในส่วนของ time frame สิบห้า นาทีนะครับผมเมื่อเราซูมเข้ามาในกรอบแคบๆนะครับเมื่อเราซูมเข้ามาในกรอบแคบๆก็ลักษณะก็ยังเป็นเทรนขาลงนะครับ ที่ time frame สิบห้า นาทีนะครับ เกิดกรอบสามเหลี่ยมนะครับ มีโอกาสที่จะ breakout ขึ้นไปต่อก็เป็นได้นะครับ ในส่วนของเหรียญ เอ็กซ์ อาร์ พี นะครับ อาจจะมีโอกาสที่จะ breakout ขึ้นไปนะครับ ขึ้นไปนะครับ ไปยัง target ประมาณนี้นะครับ จุดบริเวณนี้ก็ถือว่าเป็นแนวต้านนะครับ แนวต้านอีกจุดหนึ่งนะครับ ค่อนข้างจะเป็นแนวต้านแข็งแรงนะครับ อาจจะ breakout ขึ้นไปต่อก็ได้นะครับ ในส่วนของเหรียญ เอ็กซ์ อาร์ พี นะครับ เหรียญถัดมานะครับ เหรียญ Litecoin นะครับ เหรียญ Litecoin ก็ไม่มีอะไรมากนะครับ ภาพรวมใหญ่ก็ยังเป็นเทรนขาขึ้นนะครับผม แล้วก็กราฟหน้าปัจจุบันนะครับ ได้ดีดตัวกลับตัวลงมานะครับ ก็คือลักษณะมีแรงขายเยอะอยู่นะครับเออผมคาดการณ์ว่าคง ยังไม่ไปไหนนะครับ ในส่วนของเหรียญ Litecoin นะครับ อาจจะมาชน แนวต้านเก่านะครับ เกิดแนวรับใหม่บริเวณนี้ก็เป็นได้นะครับ ในส่วนของเหรียญ Litecoin นะครับ เหรียญ Bitcoin Cash เป็นลักษณะไหนนะครับ เรามาดูกัน เหรียญ Bitcoin ภาพรวมก็ ยังเป็น กรอบ sideway อยู่นะครับ บริเวณนี้นะครับ ก็คือ ยังไม่ขึ้นไม่ลงนะครับ บริเวณนี้นะครับ ค่อนข้างได้อยู่เป็นกรอบ sideway นะครับ ก็ราคาซื้อราคาขาย ไม่มี volume เยอะเท่าที่ควรนะครับ ในส่วนของเหรียญ sideway นะครับ sideway ในส่วนของเหรียญ Bitcoin Cash นะครับ เดี๋ยวผมจะข้ามข้ามไปเลยนะครับ ไปดูเหรียญที่เด่นๆนะครับ เหรียญที่น่าสนใจอีกเหรียญหนึ่งก็คือเหรียญ JFin Coin นะครับ เหรียญ JFin Coin ค่อนข้างจะ เกิดการ breakout ขึ้นไปหลายครั้งนะครับ เมื่อเรามาดูในในส่วนของกราฟในอดีตนะครับ เกิดการ breakout รอบที่หนึ่งนะครับ รอบที่สองรอบที่สามนะครับ แล้วก็ จุดพักราคาณจุดจุดหนึ่งนะครับ อยู่ในกรอบ sideway นะครับ กรอบ sideway ณจุดจุดหนึ่งนะครับผมขอขยายปุ๊บนะครับ เกิดกรอบ sideway ณบริเวณหนึ่งนะครับ กรอบ sideway บริเวณนี้นะครับ กรอบ sideway มานะครับ แล้วก็ breakout ขึ้นไปนะครับ breakout ขึ้นไปปุ๊บนะครับ ขึ้นไปแตะอยู่ที่ณปัจจุบันอยู่ที่ สามสิบหกจุดศูนย์สาม นะครับผม มีโอกาสที่จะดีดตัวลงมานะครับ แล้วก็ประมาณยึกๆๆพักราคาต่อ แล้วก็อาจจะ downtrend ลงมานะครับ หรือว่าอาจจะ breakout ขึ้นไปนะครับ ที่ target ผมว่าน่าจะไปแตะที่ สามสิบแปด นะครับผม ในส่วนของเหรียญ JFin Coin นะครับผม วิธีการเข้าออเดอร์นะครับเดี๋ยวผมจะยกตัวอย่างการเข้าออเดอร์สำหรับเหรียญ JFin Coin ให้เพื่อนๆดูนะครับ ว่ามีวิธีการเข้าออเดอร์ณจุดไหนนะครับ ว่าเราจะเข้าณจุดไหนนะครับ ที่จะพอที่จะได้กำไรนะครับ <coughs> โอเคนะครับ เดี๋ยวผมจะเข้าเป็นลักษณะของ Market Order นะครับ ผมซื้อที่ สามสิบเจ็ดจุดหกหนึ่ง นะครับ <coughs> โทษครับ ซื้อที่ สามสิบเจ็ดจุดหกหนึ่ง นะครับ ผมก็จะได้ หนึ่งจุดสาม เอ่อ JFin นะครับจำนวนเหรียญนะครับ ผมก็จะทำการขายนะครับ ผมขายแบบ limit order นะครับ ผมจะขายอยู่ที่ ประมาณ สามสิบหกจุดแปดหก บาทนะครับสำหรับเหรียญ JFin Coin นะครับ ผมก็กรอกจำนวน เงินที่ต้องการขายลงไปนะครับถ้าราคาไปชนที่ target ที่ผม ทำการตั้งขายไว้นะครับ ผมก็จะได้กำไรบวกไปอยู่ที่ ห้าสิบจุดห้าสี่ บาทนะครับ ผมก็ทำการขายนะครับ หลังจากที่ผมกดปุ่มขายปุ๊บนะครับ จำนวนออเดอร์ที่ที่รอการเปิดนะครับ รอการเปิดหรือว่ารอ sell นะครับ ก็จะแสดงสองออเดอร์นะครับเพื่อนๆต้องการแสดงออเดอร์ ที่เพื่อนๆทำการเปิดไว้นะครับ เพื่อนๆก็ check box นะครับ check box ปุ๊บนะครับ แสดงเหรียญ JFin นะครับ ที่เราทำการเปิดออเดอร์ไว้ก็จะแสดงขึ้นมานะครับ หรือว่าเพื่อนๆต้องการดูที่เราเข้าออเดอร์ไว้ทั้งหมดนะครับ ที่เปิดออเดอร์ไว้นะครับเพื่อนๆก็ check box ออกนะครับ ก็จะแสดงในส่วนของจำนวนเหรียญที่เพื่อนๆเข้า ทำการเปิดออเดอร์ไว้นะครับผมในส่วนของเหรียญ G JFin Coin วันนี้นะครับ ราคาค่อนข้างจะดีดตัวขึ้นไปต่อนะครับ มีโอกาส เมื่อ ธรรมชาติของกราฟนะครับเมื่อมีแรงซื้อเข้ามานะครับ แน่นอนนะครับ เมื่อ แรงซื้อมาถึงณจุดจุดหนึ่งนะครับที่เรียกว่าจุดอิ่มตัวหรือว่ากรอบภาคราคานั่นเองนะครับ มีโอกาสที่จะเบรกเอาลงไปนะครับ ก็คือแรงขายอาจจะ มีการเทลงมานะครับ ผมก็อาจจะเกิดกรอบ sideway บริเวณนี้ก็เป็นได้นะครับ ผมในส่วนของเหรียญ JFin Coin นะครับโอเคนะครับสำหรับ การวิเคราะห์คู่เงินนะครับ วิเคราะห์เหรียญต่างๆนะครับ ที่เกี่ยวกับเหรียญดิจิตอลนะครับ โดยสังเขปก็มีประมาณเท่านี้นะครับหากเพื่อนๆท่านไหนต้องการทำกำไรกับ Bitkub นะครับ สามารถสมัครได้ที่ลิงก์ใต้คลิปวิดีโอของผมได้เลยนะครับ แน่นอนการลงทุนกับสินทรัพย์ดิจิตอลย่อมมีความเสี่ยงนะครับ ผู้ลงทุนควรศึกษาข้อมูลก่อนการตัดสินใจลงทุนนะครับ และไม่ควรนำเงินทั้งหมดมาลงทุนนะครับสำหรับ อี พี นี้ผมขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ